โรคซึมเศร้าอ่ะมันอาจจะเกิดจากการที่เราบ้านรกก็ได้นะคะ พอทำอะไรให้มันโล่งๆแล้วสภาพจิตใจอาจจะดีขึ้นก็ได้นะปงเชื่อแบบนี้ เริ่มต้นวันเนี้ยฝนก็ตกเลย มันก็ทำอะไรไม่ได้เนาะก็เลยมาล้างรถก่อนเสียดายน้ำฝน รถจักรยงจักรยานป่งบอกเลยรุ่นเนี้ยโคตรชอบ เป็นรุ่นที่เป็นขนาดเล็กแต่แบบขับได้ทุกวัยทุกความสูงอะแต่มอเตอร์ไซค์ไม่มั่นใจแบบพวกน้องนะเขาชอบขับแบบมีคลาสกันเนาะนี่ก็มาจัดทำความสะอาดบ้านช่วงล่างค่ะ เป็นใต้ถุนระดับนี้ก็ไม่รู้ว่าจะมีทำไมเนาะประเด็นคือมันปวดหลังมากเลยนะ เวลาเรามาก้มๆเงยๆกวาดๆแบบนี้จะไปหาหมอนวดก็แอบกลัว ตอนทำงานเมืองนอกหมอนวดก็เป็นอีกอาชีพหนึ่งที่ป่งทำนะคะ มันก็ได้เห็นหลายๆอย่างเนาะแบบว่าเออคนที่ไม่เป็นแต่ต้องบอกว่าเป็นต่อหน้าลูกค้าเนี่ยคือเหตุผลที่ป่งไม่เคยไปร้านนวดเลยนะ เพราะเราก็ไม่รู้ว่าใครดีใครไม่ดีอะเนาะแถมการโดนนวดมากๆอะมันก็แค่คลายให้มันสบายนะจุดนั้นค่ะ มันไม่ได้เป็นแบบระยะยาวสู้การออกกำลังกายไม่ได้ น้ำหมักโอโซนเนี่ยมีทุกที่เลยนะ ตอนเด็กๆจำได้ว่าแม่คลั่งฮิตเรื่องโอโซนมาก ลามไปถึงพี่ถึงน้องอะทุกวันนี้เขาก็ยังทำกันใช้อยู่ค่ะ วันนี้ปงกะจะทำความสะอาดพื้นข้างล่าง แต่พอมองลงไปแล้วคือคิดหนักเลย เพราะป่งไม่สามารถยกได้เลยนักเนี่ยเนี่ยเนี่ยคือถุงกระดาษที่ป้ากับแม่เขาพับนะ ถุงพวกเนี้ยจะไว้ห่อมะยงชิดมะม่วงแล้วแกคิดดูอ่ะเขาต้องห่อทีละใบทีละลูกอ่ะ แล้วก็ช่วงนี้นะคะราคาผลไม้ก็ตกหนักด้วย เหนื่อยแทนคนทำเลยค่ะ ช่วงนี้ป่งมาที่ไร่บ่อยนะคะ เพราะป่งอ่ะชอบชอบมาอยู่ที่ไร่แบบนี้แหละ ยิ่งมีรถนะป่งมาได้ทุกอาทิตย์ก็จะทำอ่ะ จุดตรงนี้นะคะ มันจะเป็นบริเวณที่ไก่มาเดินข้างล่างบ่อย แล้วก็คนไม่สามารถเข้าไปทำความสะอาดได้ บวกกับบ้านหลังตัวนี้ก็ไม่ค่อยมีคนมาอยู่เนาะ เห็นฝุ่นเกาะแล้วรู้สึกฝืดฟันนะคะ พอเห็นอะไรแบบนี้ป่งต้องใช้น้ำขัดน้ำราดน้ำถูนะ ไม่รู้ว่าเป็นโรคจิตหรืออะไร เคยอยู่กับคนฝรั่งหรือว่าพวกเกาหลีอย่างเงี้ย บางครั้งเหมือนการทำความสะอาดก้นคนไทยก็จะใช้น้ำจะรู้สึกสะอาด แต่ของเขาก็จะใช้แค่กระดาษเช็ดชู่ถูเขาก็บอกว่ามันสะอาดกว่า ป่งเลยคิดว่าที่ป่งชอบใช้น้ำถูๆล้างๆน่าจะเป็นเพราะความรู้สึกมากกว่า ที่ไร่ก็จะมีต้นชมพู่นะคะ แต่ต้นชมพู่ตัวนี้มีแต่โปรตีนเลยนะ โปรตีนจากหนอนในลูก ครั้งที่แล้วล้างเก้าอี้เซเว่นตัวนี้ไปนะคะ ครั้งนี้ก็คิดแล้วว่าคงต้องทิ้งแหละ ของบางอย่างมันต้องชั่งใจต้องแบบทำการ balance ลองล้างลองเช็ดลองพิจารณาแล้วคิดว่าเขาคงไม่มีประโยชน์อะไร เรียงลำดับญาติก็คงไม่มีใครใช้แล้ว ผมก็เลยตัดสินใจทิ้งเลยค่ะ ถ้าป่งไม่ทำมันก็ไม่มีคนทิ้งหรอก รีบเก็บรีบทิ้ง เพราะว่าเก็บไปถึงเราตายก็สงสารเป็นภาระลูกหลานอีกเนาะ ไม่รู้ว่าจะกินอะไรก็เลยหุงข้าวไว้ก่อน ป่งชอบหุงข้าวใส่เกลือมันมีรสชาติดี อันนี้เพื่อนคนเยอรมันสอนมานะ แต่ถ้าเป็นเพื่อนไต้หวันเขาก็จะให้หุงข้าวกับน้ำมัน ใส่ไปนิดนึงเขาบอกว่ามันจะล้างง่ายค่ะ แล้วถ้าใครอยู่กับคนญี่ปุ่นนะเขาจะไม่ให้ล้างข้าว เพราะคนญี่ปุ่นอ่ะคงว่าวิตามินมันจะหายไปกับน้ำล้างข้าวอะค่ะ ที่ไรกะเพราเยอะมากเลยนะผมก็นั่งคิดอยู่ถ้าตัดไปมันจะขายทันปะวะ แต่ตัดไปแค่ครึ่งวันน้องกะเพราก็เหี่ยวแล้วอะกะเพราแบบนี้ผมไม่แน่ใจเรียกกะเพราอะไรแต่กลิ่นน้องอะคือแสบซาบซ่านมาก แต่บางต้นมันก็จะมีมดคันไฟ ผมก็เลยไม่ค่อยชอบเก็บเท่าไหร่ วันนี้อยากออกไปหาอะไรกินเพิ่มข้างนอกนะคะ แต่ดันสตาร์ทไม่ติดอ่ะ เพราะว่าคันนี้เขาสตาร์ทมือเออขับไปไม่นานเพิ่งมารู้ว่าแบบน้ำมันน้องใกล้จะหมดแล้ว แกดูคุณลุงดีทำน้ำมันแบบหกไปแทบจะครึ่งหนึ่งที่ปงจ่ายเลยนะ แบบนี้มันก็เรียกร้องใครไม่ได้นะคะ พอออกไปกินข้างนอกก็ต้องกลับมากินแบบข้าวอีกเพราะป่งอะไม่อิ่ม ทั้งญาติตระกูลโหนติกาฝั่งแม่นี่ก็จะกินเป็นไข่เป็ดเลยเพราะป้าเชื่อว่าไข่เป็ดอะไม่ได้กินมาจากหัวอาหาร นี่ไม่อยากให้ป้ารู้เลยว่าเป็ดอะตัวดีเลยที่กินหัวอาหาร วันนี้กะเพราของป่งก็เป็นกะเพราง่ายๆค่ะ ใส่ซีอิ๊วดำไปครึ่งขวดไข่เจาะรูฝาเด้อ ยังดีนะคะที่แบบว่ารู้ตัวทันก็เลยเททิ้งซะก่อน เอาน้ำล้างครกมาเทสองสามรอบค่ะ เพื่อเอาแบบน้ำซอสซีอิ๊วดำออกเนาะ มีหมูที่เหลือจากเมื่อวานเป็นหมูสไลด์ ที่ไร่ก็จะมีแค่น้ำปลากับน้ำตาลนะคะ ผมก็ปรุงแค่นี้แหละอ๋อลืมบอกไปมีซีอิ๊วดำด้วย วันนี้อิ่มหนำสำราญได้ทำความสะอาดแล้วรู้สึกโล่งจริงค่ะ รู้สึกสบายใจ รู้สึกนอนหลับ รู้สึกฝันดี bye bye ไปแล้ว